ในกรณีที่เราอยากจะได้ระยะทาง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างก็คือจะเป็น depot เนาะที่เราอยู่ แล้วก็จะมีพื้นที่อาจจะเป็น customer 1 customer 2 customer 3 แล้วก็ customer 4 จากนั้นช่องกลางระหว่างของแต่ละ customer เนี่ยก็คือจะมีระยะจำนวนระยะทางบอกว่าทั้งหมดกี่กิโล แล้วก็จะมีตัว total distance เอามาให้เพื่อที่เราจะเอามาคำนวณทั้งหมดเลย ซึ่งอันนี้ก็คือจะใช้แค่ตัว type ที่เป็น lat long แล้วก็ตัวที่เป็นสูตร formula ต่างๆ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย วิธีการเราเตรียมข้อมูลของเราก่อน อย่างแรกต้องมี ID มี depot เนาะ depot ก็คือจุดที่ไปรับสินค้าไปส่งสินค้า customer เราให้เป็น customer 1แล้วก็เราจะมีคั่นด้วยระยะทาง จะทำตัวอย่างให้ดูเฉพาะแค่สี่ customer ถ้าเรามีเพิ่มมากกว่านั้นเราก็ไปใส่เพิ่มได้โอเค เราได้หัวข้อครบแล้วอันสุดท้ายจะเป็น total distance จากนั้นก็สร้าง AppSheet มา เราได้ชีตตัวนี้มาแล้ว ไปที่ Data โอเค คลิกดูในส่วนของ Add ข้อมูล เรามีตัว ID ที่เขาสามารถ generate เป็น unique ID ให้เราได้ แต่เราไม่ต้องการให้ตัวนี้ขึ้นมาโชว์ เราสามารถที่จะ hide ตัวนี้ได้ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครดูคลิปที่ผ่านๆมา การ hide key เนี่ยไม่สามารถคลิกตัวโชว์ออกไปได้ ดังนั้นจะต้องใช้ตัวสูตรใส่เข้าไป คลิก ใช้สูตร context แล้วก็ view type ไม่เท่ากับ form ก็คลิก save จะสังเกตเห็นตรงด้านข้างตัว ID หายไปแล้ว จากนั้นเรามาตั้งค่าในส่วนของตัว depot ของเรากัน type เนี่ยยังเป็น text อยู่ ตัว depot เราจะให้ type เป็นตัว lat long แล้วก็ customer เช่นเดียวกันเป็น lat long lat long ตัวที่เป็น depot to customer 1เนี่ยให้เป็น decimal ไป เพราะว่าเรามีตัวเลขที่เป็นจุดทศนิยม ดังนั้นใช้เป็น decimal แล้วก็ customer 2 ก็เป็น lat long C1 ถึง C2 จากระยะทางของ customer ที่ 1 ไป customer ที่ 2 เท่าไหร่ แล้วก็ใช้เป็น decimal customer เป็น lat long Customer เป็น Lat/long แล้วก็นอกนั้นก็คือจะเป็น decimal total distance ก็เป็น decimal จากนั้นคลิก save เราได้ในส่วนของตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเราจะมาตั้งค่าโดยตัว depot to C1 ไปที่ formula คลิกเลยค่ะ แล้วจากนั้นให้ใส่สูตร distance แล้วก็ใส่ตัววงเล็บเลือกที่ตัว depot จากนั้นก็เลือกที่ customer ที่ 1 สูตรนี้นะคะใช้ได้เฉพาะกับตัวที่เป็น type Lat/long เท่านั้น นี่คือคำเตือน เราไม่สามารถใช้ตัว distance ได้กับตัว address ใช้ได้เฉพาะกับ type ที่เป็น location Lat/long เท่านั้น จากนั้นเราก็คลิก save แล้วก็ save ด้านบน อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู แล้วก็อธิบายรายละเอียดแค่ตัวนี้ตัวเดียว และจากนั้นอาจารย์จะทำเป็นแบบภาพไปไว ตัวนี้เนาะก็จะได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้ว แล้วสมมติว่าเราอยากทดลองว่ามันใช้ได้จริงไหม ให้ไปดึงข้อมูลที่เป็น Lat/long เอามาวางใส่ที่ช่องที่เป็น depot ก็ customer พอเรา enter ออกเข้าไปเนี่ย ตรงหัวข้อตรงนี้ก็จะเข้ามาโดยอัตโนมัติคำนวณออกมาให้เลยเสร็จสรรพทีนี้ตัวอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะทำเหมือนกัน โดยตัวที่เป็น C1 ถึง C2 อันก็เขียนมาอยู่แล้วนะว่า ระยะทางจาก customer ที่ 1 ไป customer ที่ 2 กี่กิโล แล้วก็ใช้สูตรเดิมนี่แหละทำได้เลย เมื่อเราตั้งค่าตามช่วงที่เราต้องการเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือเราจะมาคำนวณตัว total distance ก็คือเราจะเอาข้อมูลจากตัวระยะทางทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน โดยเราจะใช้สูตรที่ชื่อว่า คล้ายๆกับสูตร sum แต่ว่าใน AppSheet เนี่ยเขาจะไม่มีการ sum ในแต่ละคอลัมน์ เขาจะเป็นการเหมือนบวกไปเรื่อยๆแทนเนาะทีนี้เราสามารถใช้สูตรบวกปกติได้เลย เมื่อกี้ก็คือจะมีตัว depot ใช่ไหมอ่ะแล้วก็บวก C1 ถึง C2 บวกกับ C3 ถึง C4 บวกกับ C4 ถึง depot อันนี้คือจะเป็นการ sum แล้ว แล้วก็กด save แล้วก็ save ตัวหลัก จากนั้นให้เราลองไปที่ ตัวหน้าเดสก์ท็อปก็ได้จะได้เห็นชัดๆ add ข้อมูล แล้วก็ลองใส่ข้อมูลลงไป จะเห็นตัวเลขเนาะตัวเลขเปลี่ยนแปลงอัตโนมัติเลย ทีนี้จะเห็นว่าถ้าเราเอาตัว cursor ออกเขาก็จะคำนวณมาให้เลยอัตโนมัติ แล้วก็มีตัว total distance มาให้ว่าวิ่งทั้งหมดกี่กิโลก่อนจะกลับไปที่ depot เราก็สามารถเซฟข้อมูลตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน เนาะใส่ข้อมูลตรงนี้เราลองไปดูในหน้าที่เป็นข้อมูลหลัก ที่อยู่ใน Google Sheet ว่ามีข้อมูลส่งอะไรบ้าง จะเห็นว่าก็คือเป็นตัวที่เป็น ข้อมูล latitude longitude แล้วก็มีระยะทางเก็บข้อมูลเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ลองไปประยุกต์ใช้ได้ อันนี้จะเหมาะกับหน่วยงานที่เป็นเกี่ยวกับการ คำนวณการขนส่งว่าแต่ละครั้งแต่ละวันที่เราจะต้อง ไปส่งของ plan ที่จะไปส่งของแต่ละที่เนี่ยใช้ระยะทางกี่กิโล เราสามารถที่จะใช้ข้อมูลจากตรงนี้ได้เลย ซึ่งเวลาที่เราส่งข้อมูลเข้าไปเนี่ย เวลา ขึ้นหน้าในส่วนของแอปก็จะมีขึ้นบอกเป็นจุด latitude longitude ให้ด้วยเช่นเดียวกัน ในการดู map เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้า เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และถ้าติดปัญหาอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ บอก ในใต้คลิป อาจารย์จะพยายามเข้ามาตอบ ก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้เจอกันใหม่ครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ